สลากออมสินคืออะไรหาคำตอบได้ใน Richclub 1 Minute สลากออมสินเป็นสินทรัพย์ทางการเงินรูปแบบหนึ่งที่ออกโดยรัฐบาล ซึ่งปัจจุบันจำหน่ายอยู่ 2 แห่งด้วยกัน คือธนาคารออมสิน และธนาคารธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งสลากออมสินเป็นการลงทุนออมระยะยาวรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีการกำหนดระยะเวลา เช่น ออม 1 ปี ออม 3 ปี ออม 5 ปี หากเราถือครองจนครบกำหนดสัญญา เราจะได้เงินต้นพร้อมดอกเบี้ยออกมา แถมคุณยังได้ลุ้นรางวัลในแต่ละงวดที่สลากออมสินเป็นผู้ออกด้วยนะครับ สลากออมสินจึงเป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 1-1.8% ต่อปีโดยประมาณเลยนะครับ ซึ่งคุณมั่นใจได้เลยว่าเงินต้นของคุณจะไม่หาย เป็นไงครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่าออมเงินแค่ในธนาคารอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับสำหรับท่านใดที่สงสัยหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ และฝากเพจของพวกเรากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ